ปดไปจ้ะน้องไก่แจ้สีขาวมาแล้วโอ้โหแปดหมื่นหกดอกนี้คือจบเกมได้เลยห้าพันสองไหลไม่จบไม่สิ้นกันเลยจะสาวดอกนี้ก็คือเราปังๆไปเลยจ้ะแม่จวดไปยาวไปแสน
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงิน อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่มีไฟและไม่ค้ายาเสพติด
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะคะวันนี้เราก็พาเพื่อนมาเล่นเกมไก่แจ้คือขนอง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 โอเควันนี้งบของเราพกมาเบาๆจะสาวสองร้อยบาทนะจ๊ะแล้วก็จะเริ่มต้นกันที่ bet ละยี่สิบบาทจวดจ้าดไปเลยจ้ะแม่สัก สิบถึงยี่สิบ รอบได้ตังค์เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะเพิ่ม bet เมื่อนั้นเนาะแต่ว่าถ้าตังค์ใกล้จะหมดเราก็จะลด bet นะจ๊ะสาวโอเค scatter ค่ะหนึ่งจะสาวจะเข้าให้ไหมเข้าหรือเปล่าดอกนี้นาทีนี้ไหลมาจวดมาโอ้โห เกือบจะเข้าอยู่แล้วเสียดายนิดเอ้ย ทดแทนไปกันแล้วกันนะจ๊ะเพราะว่าดอกนี้เข้ามาแล้วจ้ะสาวมาดูกันแปดรอบแปดดอกของเราเนี่ยจะจวดจ้าดโบบาขนาดไหนนะจ๊ะดอกแรกนาทีนี้ต้องมาแล้วโอเคสวย อืมไม่ไหลต่อเฉยเหลืออีกเจ็ดรอบเจ็ดดอกจะสาวอาจวดไปจวดไป นั่นแหละสวยเลยโอ้โห มาอีกเลยจ้ะแม่ จวดมาอีก เอออันนี้สวยมากจ้ะสาวตัวคูณของเราโอ้โห สองพันสาม ไปจ้ะหมับให้คูณสิบสอง แปดแปดแปดได้อีกคูณสิบสี่ สองพันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาทวายดอกนี้หมับให้คูณสิบหก สี่ร้อยแปดสิบ บาทยังไหลต่อไปไม่จบไม่สิ้นอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทโอ้โห ปังมากแม่ดอกนี้เนี่ยออกไปเลย หกพันเก้าร้อยสิบสี่ บาทจ้า แถมตัวหมุนฟรีของเรายังเหลืออีกนะจ๊ะเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วดอกนี้นะทีนี้อืมหมดเฉยเลยแปดรอบแปดดอกของเราได้ตังมา หกพันเก้าร้อยสามสิบ บาทไปเลยจ้ะคือจบเกมได้เลยเนาะถ้าหากว่าเพื่อนๆแตกโบบาขนาดนี้แล้วไม่จำเป็นที่ต้องเล่นต่อเลยนะจ๊ะเอาแล้วเอาแล้วเข้า scatter อีกแล้วจ้ะแม่ มาดูกันรอบนี้ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยจะสาวถ้าหากว่าโบบาเยอะเราก็จะได้จบเกมเนาะหวังว่าตังจะได้ถึงหลักหมื่นแน่จ้ะสาว เอ้ยมาได้เลยเริ่มจ้ะสาวโอเคสวย อืมไม่เลยต่อเฉย แล้วก็มาพ่อให้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหอย่าบอกนะว่าเป็นการเข้าแบบฟลุกๆก็เลยไม่ได้ตังเนี่ยอย่าเป็นอย่างนั้นเด้อ เอาแล้ว ถ้าจะใช่แฮะ โอเคหมดเรียบร้อยจ้ะแม่ดอกนี้ชีช้ำใจมากเลยแปดรอบแปดดอกได้มาสี่ห้าหกนะจ๊ะแต่ว่าเรายังไม่จบเกมง่ายๆเนาะเอาแล้วมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นเข้าไปเลย เข้าไหมเนี่ย เออ ของจริงมาแล้วจ้ะ แก้มือรอบเมื่อตะกี้ก็แล้วกันเนาะ เอาละแม่มาเลยนะทีนี้ จวดมาให้สุดจวดมาให้ปังใครที่สนใจอยากจะลองเล่นก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะสาว เว็บนี้เขาเป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์เล่นง่ายแต่ง่ายโบบะง่ายนะจ๊ะ รองรับ True Money Wallet ด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีธนาคารอยากจะบอกว่าคือฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เด้อโอเค อันนี้สวยนอนเนาะไปเลยเก้าร้อยกว่าบาทอีกสามรอบสามดอกของเราจวดไม่จวดอือหือ ขอแบบว่าไหลยาวๆสักดอกให้ชื่นใจนิดนึงได้ไหมเออสวยจะสาว สองพันแปดร้อย ดอกนี้ตัวคูณเยอะมากโอ้โห เก้าพันสี่ร้อย ยังไม่จบยังไม่สิ้นคูณสิบสองไป หนึ่งหมื่นห้าพัน จ้ะแม่ได้คูณสิบสี่อีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไหลต่อไปดอกนี้หมักควายอีก หกพันห้าร้อย ได้อีกโอ้โห ห้าพันแปดร้อย ไปจ้ะน้องไก่แจ้สีขาวมาแล้วโอ้โห แปดหมื่นหกพัน ดอกนี้คือจบเกมได้เลย ห้าพันสองร้อย ไหลไม่จบไม่สิ้นกันเลยจะสาวดอกนี้ก็คือนอนๆปังๆไปเลยจ้ะแม่จวดไปยาวไปแสนห้าไปครับท่านโอ้โห กราบงามๆเลยจ้าเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์คือแบบปังคือแบบปัวเลยอะแปดรอบแปดดอกของเราได้มาแสนห้าดอกเมื่อตะกี้คือน้องไก่ขาวเนี่ยช่วยชีวิตเนาะโอ้โหคือเด็ดดวงมากยกนิ้วโป้งให้เลยจ้ะแม่ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกมที่มันสนุกสนุกแล้วก็ได้เกมไวได้ตังไวแบบนี้นะคะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยงบน้อยทุนน้อยเล่นได้จะสาวมีการซื้อฟีเจอร์ free spin สำหรับเพื่อนๆที่แบบมือใหม่หัดเล่นไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคไม่มีเวลาในการเล่นก็คือซื้อได้เลยซื้อได้เลยจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็ได้ตังไวมากขึ้นส่วนวันนี้เราขอ say goodbye ก่อนนะจ๊ะมาเล่นกันต่อละจ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย